สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบกับผมนาย fee son นะครับ วันนี้ผมก็จะมามาบ่นกันหน่อย ก็คือว่าผมเนี่ยช่องของผมเนี่ยโดนลิขสิทธิ์ครับ โดนลิขสิทธิ์เสร็จก็วิดีโอก็หายครับ อ่ะผมมีแค่วิดีโอเดียวก็คือเพิ่งทำใหม่เมื่อไม่นานมานี้เองครับ เมื่อประมาณสักสามวันได้ ผมโดนลิขสิทธิ์ของ เอ่อ สอนโหลด เอ่อ Adobe เออ ใช่ สอนโหลดเถื่อนลงแคร็กเรียบร้อย จากเว็บ อะไรวะ ผมไม่ขอเอ่ยชื่อเลยกัน เดี๋ยวจะหาให้ดู จากเว็บเนี่ย ผมเคยสอนโหลดไปผ่าน uTorrent เนี่ย เว็บนี้แหละ เนี่ย ไม่ต้องดูหน้าเว็บมัน โอเค ที่ผมได้โดนแบนก็เพราะว่าผมสอนโหลดเถื่อน แล้วมันก็ที่แรกก็สองสามวันแรกก็ดีนะ ดูได้ เดี๋ยวหาวิดีโอให้ดูก่อนนะ อืม ไหนวะ เออ นี่แหละ อ่ะ ทีแรกมันก็ดูได้ดีนะ สองสามวันแรก แต่หลังจากนั้นก็โดนฟ้องจาก Adobe ไม่รู้อะไรจำไม่ได้ เดี๋ยวหาเจอเดี๋ยวค่อยไปเขียนด้านล่าง จากบริษัท Adobe อะไรไม่รู้ อ่านไม่ออกด้วย อีกอย่าง แล้วก็จากนั้นผมก็ไปแก้ครับ ไปแก้ด้วย Gmail ฮะ ผมส่งคำร้องไปแล้วก็คอยมาเกือบนานมาก แต่ตอนที่ส่งไปอะ วิดีโออะไรเนี่ย พวกนี้เนี่ย ไม่เหลือแล้ว หน้าช่องก็กลายเป็นแบบว่าไม่มีอะไรเลย เกลี้ยงเลย พอเกลี้ยงเสร็จมันก็เท่ากับว่าผมได้ลบช่องออกไป แล้วก็ซับตะไคร้อะไรก็หาย ไม่มีผู้ติดตามเลยครับ จากนั้นผมก็อัปโหลดคลิปไปก็ไม่กี่วันนี้มา ก็นี่ครับ คลิป .a คลิปแรกเลย ผมโดนฟ้องโดย Adobe ผมก็เลยหายไป ช่องของผมหายไปเหมือนกับ เหมือนกับว่าหลุดออกไปจากโลก ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้จัก เวอร์ไปมั้ง อ่ะ ก็ขอให้คนเก่าๆเนี่ย คนเก่าที่มาสับตะไคร้ผมเนี่ย ช่วยมาสับตะไคร้ผมในตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อยากจะแชร์ก็แชร์เลยนะครับ ไม่ว่าอะไรกัน แชร์ไปเลย จะได้มีสับตะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป แต่ผมไม่มีคนสนับสนุนในการเล่นเกมอีก ผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปบ่อย พอผมได้ทำคลิปทีนึงเนี่ย ก็โดนลิขสิทธิ์หายช่อง ช่องหายไปโดยปริยายประมาณนั้นแหละ จากนั้นผมก็สร้างช่องขึ้นมาใหม่ฮะ เนี่ยมันจะมีให้สมัครลงใช้ลงชื่อแล้วผมก็กดสมัครใหม่ฮะ ก็คือว่าคนที่ผมกดซับตะไคร้เนี่ย แม่งหายหมดเลย ไม่รู้หายไปไหน ที่หลักๆที่ดูประจำก็โน้ตบุ๊กสเปคบีเดอะสกาอะไรพวกนั้นผมก็กดซับเขานะ แต่ก็โดนแบนไปในที่สุด อืม เกมเถื่อน โอเค ไหนวะ เดี๋ยวผมจะขอเปิดวิดีโอให้ดูแล้วกันนะ ไหนวะ นี่ แล้วก็ปิดเสียง ปิดเสียงเพื่อดูอีก ผมจะไม่ให้ดูนานนะ เดี๋ยวมันอาจจะซ้ำกับของเก่าหรือไม่ก็โดนฟ้องอีก ประมาณเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ผมสอนโหลดเข้าไปฮะ เจ๊งเลยครับ เจ๊งเลยทีเดียวไง นี่ไง ยูทาเลน นี่ไงแหละ ไอตัวดี ไอตัวดีอยู่ข้างหลังอะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไอตัวดีอยู่ไหนวะ ตัวดีอยู่ที่ YouTube อ่ะ อ่า ใช่ใช่ ตัวดีอยู่ที่ YouTube เนี่ย ผมโหลดใช้ประมาณ ใช้เวลาประมาณ ไม่ ไม่มากนะ ไม่นานมาก พอโหลดเสร็จก็ เนี่ย ลงชื่อเข้าใช้ ก็ประมาณนี้ แล้วก็สอนลงแคร็กอย่างเป็นทางการ สุดท้ายก็ได้ของขวัญมาจากบริษัท Adobe ก็คือช่องกูหายนั่นเอง คือของขวัญสุดท้ายที่มันให้กูมา อ่ะ โอเค ก็ไม่เป็นไร ผมไม่ท้อถอยอะ ผมยัง ยังสู้อะ ใจ ยังสู้ อ่ะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม